สิ่งเนี้ยอยากให้ลอง บะหมี่เกี๊ยวหมูแดงหมูกรอบน้ำใสต้มยำ แกร้านนี้อร่อยมาก นอกจากที่ร้านจะขายบะหมี่แล้วยังขายข้าวหมูแดงหมูกรอบด้วยนะ ราคาดีมาก แล้วก็ที่ร้านใช้คนละครึ่งได้ด้วย อันนี้เราสั่งเป็นบะหมี่หมูแดง เห็นแล้วหิวเลย
ทุกคน น้ำซุปอร่อยมาก แบบกลมกล่อมมาก แบบไม่ต้องปรุงเลยนะคะ แล้วก็หมูแดงเขาให้ชิ้นโตๆ บะหมี่คือแบบ มันเส้นแบบเนี้ย เขาเรียกว่าอะไร เส้นใหญ่เหรอ มันกรึบกรับ มันกรึบกรึบ อร่อยมาก แถวคูคตนะคะทุกคน
จะอยู่ในคอมมูนิตี้มอลล์ติดกับ BTS คูคต เดินเข้าไปตรงประตูเลี้ยวขวาร้านจะอยู่ด้านใน